SOFTPOWER แน่สำหรับข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ อาหารขึ้นชื่อของคนไทยก็คือหลังจากแข่งเสร็จเนี่ยนี่ก็คือคุณแม่แมวนะคะ คุณแม่แมวของน้องแพตตี้ ปภังกรThawatthanakit นะคะ เอาข้าวเหนียวหมูปิ้งมาเสิร์ฟให้กินในห้องที่สื่อมวลชนสัมภาษณ์น้องเลยค่ะ เพราะว่าน้องบอกกับทีมงาน Honda LPGA ว่าหลังแข่งเสร็จแล้วว่าจะแพ้หรือชนะก็ช่างมันเถอะแต่ขอให้ได้กินข้าวเหนียวหมูปิ้ง แล้วคุณแม่แมวก็ทีมงานก็ไปบอกแม่ว่าให้เอาว่าน้องอยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้ง อาหารที่น้องอยากกินเนี่ยแล้วน้องก็กินใหญ่เลยนะกินในห้องสื่อที่สื่อสัมภาษณ์เลยนะ แล้วก็มีพี่นักข่าวถามว่าไม่ได้กินมานานเท่าไหร่แล้ว น้องบอกว่าอาทิตย์หนึ่งที่ไม่ได้กิน แสดงว่าชอบข้าวเหนียวหมูปิ้งเป็นชีวิตจิตใจคือแบบน้องกินแบบ พวกมีสื่อต่างชาติก็อยู่ในห้องด้วยนะ ก็แบบดูน้องอะไรเงี้ยแล้วแบบก็ถามว่าน้องคือต่างประเทศอ่ะมันมีขายไหมเพราะน้องก็ส่วนมากจะอยู่ทางยุโรปอเมริกาใช่ไหมน้องว่าไม่มีนะเดี๋ยวไปฟังน้อง
คุณตีที่ต่างประเทศเขามีขายไหม ไม่มีใช่ไหม
หนูเคยทำเองครั้งหนึ่ง
ทำเองด้วยเหรอ
ทำเองครั้งหนึ่งแล้วอบหมูไม่สุกก็เลย ไม่สบายเลย
ไม่ได้
แสดงว่าน้องชอบข้าวเหนียวหมูปิ้งมากเลยนะ จนกระทั่งพยายามทำเพื่อจะได้กินข้าวเหนียวหมูปิ้งตามความอยากที่อยากจะกินนะ เพราะว่าต่างชาตินะมันไม่มีข้าวเหนียวหมูปิ้งขายนะ และนอกจากนั้นเพิ่งรู้มาว่าคุณแม่แมวบอกนะคะว่าน้องน่ะ จากวันที่แข่งเสร็จอะอยากจะไปตามรอย lisa กับไม่รู้ว่าเขาตามรอยหรือใครกินใครก่อนใครนะ lisa กินก่อนหรือน้องแพตตี้กินก่อนนะ เพราะน้องแพตตี้อะเขาชอบไปกินน้ำเต้าหู้เจ้วรรณที่บรรทัดทองที่เวลา lisa แบล็คพิงค์มาเมืองไทยอ่ะก็จะมากินน้ำเต้าหู้ที่นี่ใช่ไหมคะ ถ้าใครได้ตาม สื่อตามที่ได้ลงข่าวว่าน้อง lisa เคยมากินน้ำเต้าหู้เจ้วรรณที่บรรทัดทองด้วย แต่วันนั้นน่ะน้องแพตตี้อ่ะก็คือรถติดหนักมากกลับไปถึงกรุงเทพคือดึกแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปทานน้ำเต้าหู้เจ้วรรณที่บรรทัดทองได้เพราะว่ามันดึกมากเพราะตอนเช้าน้องต้องบินไปสิงคโปร์ทันทีเรียกว่าเป็น SOFTPOWER มากสำหรับอาหารไทยเนี่ย <laughs> ชูโรงได้เลยชูโรงได้เลย อาหารไทย fever ตอนนี้ก็ต้องเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้ง